10แล้วมั้งนี่ หรือ89แล้วไง นี่ ท่านปล่อยซะทุกอย่างแล้วแหละ ปล่อยความรับผิดชอบเกี่ยวกับ พระเณรอะไรต่ออะไร ประคองเฉพาะตัวของท่านก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว เลยใช้แบบหูหนวกตาบอดเรื่อยๆไป ใครจะปฏิบัติ ก็ปฏิบัติใครขี้เกียจก็ขี้เกียจใครจะเป็นยังไงท่านก็ปล่อยไปหมด แม้แต่ท่านจันมั่นเวลา แก่เข้ามาจริงๆท่านก็ยังรู้สึกมีปล่อยแต่ไม่ได้ปล่อยมาก เพราะนิสัยท่านเข้มงวดกวดขันมาดั้งเดิม เกี่ยวกับพระเณร แม้เช่นนั้นก็ยังพอทราบได้ว่า ท่านลดลงมาก วันนี้พวกเราได้ไปดูสถานที่ ที่พระกรรมฐานผู้มุ่งอรรถมุ่งธรรมท่านอยู่บำเพ็ญ แต่ถ้าว่าได้มีโอกาสไปเที่ยวดูให้ทั่วถึงก็จะดี นี่เรา ไปเห็นไม่ทั่วถึง ก็จะมีอยู่มากวันนี้ พวกที่ไปดูทั่วถึงก็มี ที่เช่นนั้นแหละ เป็นที่ ฆ่ากิเลส พูดง่ายๆไม่ใช่เป็นที่กิเลสฆ่าคน นอกจากคนจะ ยื่นไม้ไปให้กิเลสมันตีเอา พระพุทธเจ้าท่านก็อยู่ในที่เช่นนั้น พระสาวกทั้งหลายส่วนมากอยู่ในที่เช่นนั้น แทบทั้งนั้น ไม่มาพลุกพล่านวุ่นวายก่อกวนเจ้าของ และทำคนอื่นให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายไปด้วย จนกลายเป็นศาสนากวนบ้านกวนเมืองอย่างที่เป็นอยู่ในสมัยปัจจุบันนี้ ท่านห้ามหันกับกิเลส ทั้งวันทั้งคืนยืนเดินนั่งนอน นี่เป็นงานของพระ ผู้ที่จะ ฆ่ากิเลสให้ตาย คลายกิเลสให้หลุดลอยไปจากจิตใจจริงๆท่านปฏิบัติอย่างนั้น หากจะพูดถึงเรื่องอาหารแล้วก็ แล่นแค้นกันดารอยู่มาก แต่สำคัญที่พระกรรมฐานท่านไม่สนใจกับสิ่งเหล่านี้ ท่านมีอะไรท่านพอยังชีวิตให้เป็นไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้นพอ ความมุ่งมั่นท่านอยู่กับอรรถกับธรรมคือการประพฤติปฏิบัติ วันหนึ่งคืนหนึ่ง มีความเพียร เป็นหลักเกณฑ์ แห่งความเป็นอยู่ของพระผู้ปฏิบัติอยู่ในสถานที่เช่นนั้น ไม่ได้คิดอะไรให้ยุ่งเหยิงวุ่นวายเป็นเครื่องก่อกวนตัวเอง ซึ่งเป็นการสั่งสมกิเลสขึ้นมา ในขณะนั้นๆด้วย พูดกันก็รู้เรื่องกันง่าย เพราะพร้อมที่จะรู้อยู่แล้ว เกี่ยวกับความสนใจมีมาก นั่งอยู่ก็ เป็นความเพียรยืนเดิน นอนเป็นความเพียร เว้นแต่หลับ เรื่องสติมันตั้งขึ้นมาเองเมื่ออยู่ในสถานที่ควรตั้ง ไม่ควรประมาทประมาทได้อย่างไร แต่นั้นก็ยังพอทำเนา สถานที่ เยี่ยมกว่านั้นยังมี คำว่าเยี่ยมมีทั้งเสือทั้งช้าง สัตว์ป่าไม่ต้องพูด เสือมีที่ไหนสัตว์ป่าจะมีที่นั่นเพราะพวกนี้อาศัยกินสัตว์ เนื้อสัตว์เป็นอาหาร ที่เช่นนั้นแหละ เป็นที่ประมาทไม่ได้ กลางวันกลางคืน ต้องมีสติตลอดเวลาความมีสติอยู่นั่นแหละ คือความมีความ เพียร แต่ต้องเป็นผู้เอาจริงเอาจัง ถ้ายังมาหึงมาหวงในสกลกายอยู่ ความหึงหวงนั่นแหละจะเป็นเหตุให้เกิดความกลัว ให้เกิดความทุกข์ ขึ้นมา แทนที่จะเป็นการแก้กิเลสและเป็นการสั่งสมกิเลสขึ้นมาเพราะความกลัวเป็นเหตุนั้น แล้วก็เป็นความทุกข์ขึ้นมา ถ้าอย่างนั้นไปไม่รอด ต้องเด็ดขาด ถึงคราวเด็ดต้องเด็ด ถึงคราวจะ อารมณ์ผ่อนผันบ้างก็มีแต่มีด้วยตามเหตุผลไม่ใช่มีเฉยๆถึงเวลาเด็ดก็ต้องเด็ด ด้วยเหตุผลเหมือนกัน เวลาไปอยู่ในที่เช่นนั้น เราพูดตามภาษาของเราโลกโลก อย่าง สบายสบาย นั้น มันเหมือนกับเป็นพระอรหันต์น้อยๆองค์หนึ่งขึ้นมา กิเลสไม่มีตัวใดแสดงมันหมอบไปหมด แต่พอออกมาจากที่ฉะนั้นแล้วมันก็กางเล็บเริ่มกางเล็บขึ้นมาเนี่ย ตะปบเจ้าของนั่นแหละ กางเล็บขึ้นมาแล้วตะปบเจ้าของกัดเจ้าของนั่นแหละ ไม่ได้กัดผู้อื่นผู้ใดแหละ ก่อนอื่น ถ้าอยู่ที่เช่นนั้นหมอบหมด ความโลภความโกรธความหลงราคะโทสะโมหะมันหมอบไปหมด สบาย ยิ่งการเสียสละ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในร่างกายมอบไว้ในคติธรรมดาทั้งหมด เรามีความมุ่งมั่นต่อความจริงคือธรรมเท่านั้น ส่วนร่างกายจิตใจจะ สลายไปเมื่อไรก็มอบไว้ตามคติธรรมดาในหลักกรรมท่านสอนไว้แล้วไม่น่าสงสัย ถ้าเชื่อพระพุทธเจ้าก็ต้องเชื่ออย่างนี้ เราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราจะเชื่อใคร จิตปักลงไปตรงนั้น ความกลัวทั้งหลายก็ค่อยหายไปหายไปปักลงไปจริงๆแล้วเป็นการเสียสละอยู่ภายในตัวทุกอิริยาบถ ทีนี้ไปอยู่ไหนไปได้หมดเดินไปได้ ก็เป็นเหตุให้เราทราบถึงเรื่อง ความรักความสงวนความหึงหวงในร่างกายนี้มันเป็นสาเหตุที่จะให้เกิดความทุกข์ไม่ใช่น้อยๆ ความทุกข์มากทีเดียว พอสละเสียทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไปอยู่ไหนก็อยู่ได้มันเหมือนผ้าขี้ริ้วนี่ กลางคืนดึกสงัดขนาดไหนลงเดินจงกรมยิ่งเพลิน อยู่นั่งอยู่ไหนนั่งได้หมด เพราะว่าได้มอบหมดแล้วนี่ เป็นก็เป็นตายก็ตายอยู่คนคนเดียวนี่ ไม่ได้ไปเป็นที่ไหนถึงการถึงเวลามันแล้วมันก็เป็นอย่างนั้น จิตเลยสบาย นั่งอยู่ร่มไม้ชายเขาที่ไหนก็สบาย มีแต่ความรื่นเริงบันเทิงในอรรถในธรรมที่ตน มุ่งมั่นและตนกำลังบำเพ็ญอยู่นั้นเท่านั้น สมาธิไม่ต้องถามแล้วเรื่องความสงบของใจนั่นน่ะ เมื่อมีสติ มีการควบคุมอยู่เสมอ มันสงบเอง และสงบแบบไหน นิสัยของเราเป็นยังไงใจของเราสงบได้ ด้วยวิธีใด สงบในลักษณะใดมันบอกในตัวเพราะมันเป็นอยู่กับตัวเรา ตามลักษณะนั้นๆที่ขึ้นอยู่กับนิสัย พิจารณาอะไรมัน ทะลุปุโปร่งไปหมด มันฉลาดเอง คำว่าฉลาดนี่มันฉลาดแก้ตัวเอง เพราะความโง่มันอยู่กับเรา ความฉลาดก็เกิดขึ้นในกับเรานี้แล้วแก้ความโง่ของเราเอง ความโง่นั้นเป็นฝ่ายสมุทัยในสัจธรรมทั้งสี่ ความโง่เป็นฝ่ายสมุทัยผลิตทุกข์ขึ้นมา ให้เกิดความเดือดร้อนแก่เรา ความคิดนั่นแหละเป็นสมุทัย ความคิดความปรุงสัญญาความมั่นหมายต่างๆสังขารประเภทหนึ่งเป็นสังขารฝ่ายแก้ อุบายวิธีที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ความโง่อันนั้นท่านเรียกว่ามรรคนะ ก็เป็นสังขารเหมือนกันแต่สังขารฝ่ายมรรค เมื่อมีมากมันก็ มีกำลังมาก แก้ไปได้โดยลำดับลำดับเนี่ยการเจริญมรรคเจริญที่ไหนก็เจริญที่ใจ สัจธรรมอันหนึ่งเหมือนกันมรรค แก้ไปได้ที่ไหนนิโรธคือความดับทุกข์มันเป็นผลพลอยได้จากมรรค ผู้เป็นผู้ดับทุกข์แก้ทุกข์นี้ต่างหาก ไม่ใช่นิโรธจะทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่เกี่ยวข้องกับมรรคเลยความจริงก็เหมือนกับความอิ่มนั่นแหละ ความอิ่มมันทำหน้าที่อะไรการกินต่างหากเป็นผู้ทำหน้าที่ กินลงไปมากน้อยความอิ่มก็ปรากฏขึ้นมา เรื่อยๆ จนกระทั่งอิ่มเต็มที่เพราะ การกินเป็นสำคัญ แล้วการแก้กิเลสเป็นการทำงาน กิเลสดับไปเพราะการแก้ได้มันก็ท่านก็ให้ชื่อว่านิโรธความจริงเป็นเครื่องเป็นธรรมชาติที่สืบเนื่องมาจากมรรคเป็นผู้ทำขึ้นมา ไม่ใช่ว่านิโรธ จะต้องทำหน้าที่ของตัวเองอย่างหนึ่งโดยไม่เกี่ยวข้องกับมรรคมรรคทำหน้าที่อันหนึ่งต่างหาก เป็นคนละชิ้นละอันอย่างนั้นมันเป็นความเกี่ยวเนื่องกันในสัจธรรมทั้งสี่ ถ้าพูดตามความจริง ของผู้ปฏิบัติ มันเป็นอย่างนั้นมันเกี่ยวโยงกันไปหมด เช่นทุกข์ให้พึงกำหนดรู้ท่านบอก ทำไมจะไม่รู้เราไม่ใช่คนตายทุกข์เกิดขึ้นทางกายหรือทางใจ มันก็รู้ด้วยกันทุกคน อุบายวิธีการที่ท่านสอนท่านก็บอกไว้อย่างนั้น สมุทัยให้พึงแก้พึงละพึงถอน พึงระงับดับมันด้วยมรรค มรรค พึงเจริญ คำว่าเจริญก็คือเจริญความภาคเพียรเพื่อจะให้สติปัญญาเกิดขึ้นนั่นเอง เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นมากน้อยก็เพื่อจะแก้กิเลสโดยถ่ายเดียวเท่านั้น แก้กิเลสได้มากน้อยเพียงไรทุกข์ก็ดับไปดับไปเพราะอำนาจของการแก้กิเลส ไม่ใช่ทุกข์จะไปทำหน้าที่ของตัวโดยลำพังซึ่งไม่ต้องอาศัยมรรคเลยอย่างนั้นไม่ได้ มันเกี่ยวโยงกันอย่างนี้ แต่พระพุทธเจ้า เป็นพุทธวิสัยต้องแยกแยะให้เห็นทุกแง่ทุกมุม นี้เราไม่เข้าใจก็เลยไป กระจายกันออกเป็นเหมือนกับแบบแปลนแผนผังของบ้านของเรือน ทุกข์ต้องทำหน้าที่กำหนดทุกข์แล้วจึงจะไป ละสมุทัย จะไปเจริญมรรค จะไปทำนิโรธให้แจ้งนี่ เป็นคนละภาคเป็นคนละอย่างเสียวันยั่งค่ำตลอดตายก็ไม่เห็นเหตุเห็นผลอะไรจากการบำเพ็ญการปฏิบัติแบบนี้เลย เพราะธรรมเหล่านี้เป็นความเกี่ยวเนื่องกันพอทุกข์เกิดขึ้น มันมีสาเหตุเป็นมาอย่างไรมันถึงทุกข์นั่น ความว่ามันมีสาเหตุมาอย่างไรมันถึงทุกข์นี้มันเป็นเรื่องของมรรคแล้วได้แก่ปัญญาพิจารณาใคร่ครวญแล้ว อ๋อมันทุกข์เพราะความ สัญญาอารมณ์แบบนั้นแบบนั้นชนิดนั้นมันมีความกังวลกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นวันนี้มันถึงได้ก่อทุกข์ขึ้นมานี้แล้วพิจารณาเรื่องอารมณ์ที่มันไปเกี่ยวเกาะ ไปก่อขึ้นมานั้นให้เป็นที่เข้าใจแล้วมันก็ระงับดับลงไป ด้วยอำนาจของปัญญาการดับลงไปนั้นท่านก็ให้ชื่อว่านิโรธแน่ นิโรธไม่ได้ไปทำหน้าที่อะไรแหละ ความจริงเป็นอย่างนั้น แล้วธรรมที่กล่าวมาทั้งหมดนี้กับครั้งพุทธกาลนั่นอะไรมันผิดแปลกกัน มันมีอยู่ที่ไหน มันมีอยู่กับทุกคน สมัยโน้นก็กิเลสประเภทเดียวกันนี่แหละความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาอันเดียวกัน และอยู่ในจิตใจของคนและสัตว์อันเดียวกันอีก วิธีแก้เราจะเอาแก้อย่างเอาอย่างไหนมาแก้ถ้าไม่เอาแบบที่เคยแก้ได้ดังพระพุทธเจ้าทรงแก้มาแล้วมาแก้ อย่างอื่นมันไม่ได้ ไม่มีใครที่จะรู้ และประกาศศาสนาศาสนธรรมให้เหมาะสมยิ่งกว่าพระพุทธเจ้า อันใดที่ควรที่จะ ละตัดตอนพระพุทธเจ้า ตัดทอนหรือตัดตอนออกไปโดยลำดับ อันไหนที่ควรจะคง ไว้ให้คงเส้นคงวาเพราะเป็นความเหมาะสมแล้วกับพระพุทธเจ้าเป็นผู้ฉลาด เป็นจอมปราชญ์ก็ต้องทำอย่างนั้น เราจะไปดัดแปลงแก้ไข เป็นทางลัดทางนั้นทางนี้อย่างหาอุบายพูดกันยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงวุ่นวายไปนั้นน่ะมันล้วนแล้วตั้งแต่มันเป็นการประกาศความโง่ของตัวเองให้เด่นขึ้นเท่านั้น สมาธิไม่จำเป็นเดินปัญญาเลยนั่น อันนี้ก็มี ปัญญามันคือสมาธิมันคือมันล้าสมัยเอาปัญญาเลยฟาดมันลงไปเลย ปัญญามันก็สัญญานั่นแหละ ว่าไง พอพูดเฉยๆพูดไม่ได้คำนึงถึงการปฏิบัติ พูดไม่ได้พูดด้วยจากขึ้นมาจากความรู้ พูดขึ้นมาจากสัญญาอารมณ์มันก็หลอกไปวันยั่งค่ำ สอนคนอื่นก็สอนแบบหลอกโดยไม่มีเจตนาก็ตามมันก็หลอกอยู่นั่นแหละมันไม่จริง ท่านสอนอย่างไรเป็นความถูกต้องดีงามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่งั้นก็ไม่เรียกว่าสวากขาตธรรมการปฏิบัติจึงควรปฏิบัติตามนั้น เราอยากเห็นกันทุกคนความพ้นทุกข์ ความสุข อันสมบูรณ์ แต่ที่มันเห็นไม่ได้มันรู้ไม่ได้ก็เพราะ ความทุกข์หรือสมุทัย มันกีดกั้นอยู่ภายในจิตใจ ไม่ใช่การและสถานที่ หรือบุคคลอื่นใดทั้งหมดมาทำการกีดขวางทางเดินของเรา มันเป็นเรื่องของเราเองเป็นผู้กีดขวางตัวเองด้วยความเข้าใจผิดคิดไปในแง่ต่างๆซึ่งเป็นเรื่องของกิเลส อันเป็นสิ่งที่จะทำให้มืดมิดปิดตาหาทางเดินไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องสั่งสมสติปัญญา ให้เป็นความสว่างขึ้นมาแก้ไขถากถางสิ่งที่ปิดบัง ทางที่มันรกรุงรังด้วยกิเลสนั้นออกด้วยมรรค จิตใจก็สว่างไสวขึ้นมาเอง สว่างขึ้นที่ใจนี่แหละจะไปสว่างที่ไหน เราจะมองมรรคผลนิพพานหรือความสุขทุกข์ใดๆให้ ข้ามไปจากกายกับใจอันนี้อันนี้เป็นภาชนะโดยแท้สำหรับรับสุขและทุกข์ทั้งทางกายและทางใจ กิเลสโดยเฉพาะก็อยู่ที่ใจ กายเป็นเครื่องมือสำหรับแก้หรือเป็นเครื่องมือสำหรับส่งเสริมกิเลส ใจเป็นผู้บงการออกมา ถ้าใจมีกิเลสเป็นหัวหน้ามันก็บงการมาทางกิเลส กายวาจาก็เคลื่อนไหวไปตามนั้น ถ้าใจมีความเฉลียวฉลาดที่เรียกว่าเป็นธรรมใจเป็นธรรม ใจก็มีช่องทางที่จะ บงการออกมาในทางที่ถูก กายวาจาก็เคลื่อนไหวไปตามนั้นกิเลสก็ค่อยหมดไปหมดไป นี่ หมดไปที่ไหนก็หมดไปจากที่ใจเนี่ยมันมีอยู่ที่นี่ อย่ามองข้ามตัวเอง อำนาจวาสนาเราสร้างอยู่ทุกวัน สร้างอยู่ที่ตัวของเรานี้ เราจะไปคิดว่าอำนาจวาสนาอยู่ทางโน้นทางนี้อยู่ทางใกล้ทางไกล เอื้อมไม่ถึงบ้างอะไรบ้างเป็นความเข้าใจผิด กิเลสมันได้วาสนามาจากไหนมันถึง สร้างได้มากมากับกองเต็มหัวใจเราจนหาทางเดินไม่ได้ มันมีวาสนามาจากไหนก็ผู้สร้างกิเลสนั่นแหละ คือใจ กิเลสจึงเกิดขึ้นมาได้ แล้วการแก้กิเลสจะไม่แก้ที่นี่จะไปหาวาสนาที่ไหนมาแก้ มันไม่ทันกัน แก้ตรงนี้น้ำยอกน้ำบ่ง ถอดถอนหัวน้ำออกมา มันอยู่ที่ใจ แก้ที่ตรงนี้ การปฏิบัติ สอนไปที่อื่นไม่ถนัด เรียนกงๆ เพราะการปฏิบัติก็เคยปฏิบัติมาที่ตรงนี้ หากว่ารู้มากรู้น้อยก็รู้ที่ตรงนี้เอาสมมติว่ากิเลสมันจะสิ้นไปมันก็ไม่สิ้นไปที่ไหนสิ้นไป จากจุดที่มันเคยมีอยู่นั่นแหละ จุดที่มันเคยมีอยู่คือที่ไหนก็คือที่ใจ เมื่อแก้ ถูกต้องมันก็หมดไปหมดไปหมดไปโดยสิ้นเชิงก็หมดที่ใจความบริสุทธิ์ก็ได้แก่ใจเท่านั้นไม่มีอะไรบริสุทธิ์ในโลกนี้ ความประเสริฐก็คือใจเมื่อ สิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้สิ่งที่สกปรกโสมม อันไม่มีราคาอะไรหมดไปแล้วสิ่งนั้นก็มีราคาขึ้นมา ของเหมือนอย่าง ทองคำเนี่ยตกลงไปจมมูดจมคูดมันก็เหมือนกับของไม่มีคุณค่า แต่มาชาล้างให้มันสะอาดแล้วมันก็มีคุณค่าขึ้นมาในตัวของมัน เพราะสิ่งสกปรกหาคุณค่าไม่ได้มันหมดไป แล้ว ถูกชำระเอาหมดเนี่ยกิเลสมันก็เป็นประเภทอย่างนั้นเหมือนกันจึงต้องแก้มัน แก้ที่ใจ ไม่ถามหาพระนิพพาน ถ้าแก้ลงไปที่ตรงนี้ สมาธิก็จะรู้ขึ้นมา คำว่าสมาธิเป็นชื่ออันหนึ่ง เหมือนอย่างสิ่งต่างๆที่มีชื่อมีนามโลกสมมุตินิยมตั้งชื่อกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ตัวจริงของอันนั้นคืออะไรนี่ ตัวจริงของสมาธิคืออะไร จะปรากฏขึ้นมาที่ใจแม้ไม่เคยเรียนก็รู้ ความสงบเยือกเย็น มีอยู่ที่ใจเกิดขึ้นที่นั่น ความสว่างไสวของจิตแพรวพราวไปด้วยสติปัญญาหาอุบายคิดค้นต่างๆเพื่อถอดถอนสิ่ง ที่ไม่ดีทั้งหลายออกจากใจโดยลำดับก็คือเรื่องของปัญญาก็เกิดขึ้นที่ใจ เพราะความคิดขึ้นมาเป็นคนช่างคิดช่างอ่าน ช่างเทียบเคียงเหตุผลในแง่ต่างๆภายนอกภายในประสับประสานกัน เมื่อได้สัดได้ส่วนแล้วก็เข้าใจขึ้นมาหายสงสัยเป็นขั้นเป็นตอนไปโดยลำดับ สุดท้ายก็หายสงสัยไปได้โดยตลอดทั่วถึงไม่มีอะไรเหลือแน่ การปฏิบัติธรรมปฏิบัติอย่างนี้ ที่ท่านอยู่ในป่าในเขาก็เพื่ออันนี้แหละเป็นความสะดวก ต้องหาที่เช่นนั้นช่วยส่งเสริมด้วย เพราะมนุษย์เรามันชอบความสะดวก ความสะดวกออกมาจากความขี้เกียจ ถ้าไปอยู่อย่างที่เช่นนั้นมันขี้เกียจไม่ได้นี่ ความเกียจคร้านมันหายหมดยิ่งไปอยู่ในที่น่ากลัวเท่าไรยิ่งความเกียจคร้านเหมือนไม่เคยมีในหัวใจเลย มันมีแต่ความตั้งท่าตั้งทางตั้งท่าต่อสู้ อยู่ตลอดเวลาจิตมันตั้งได้เองที่นี่ พอออกมาสู่สถานที่ธรรมดาแล้วความขี้เกียจไม่ทราบมาจากไหนรุมกันเต็มไปหมดหัวใจ จะก้าว เข้า เดินเข้าไปสู่ทางจงกรมก็เหมือนกับเท้าขาจะขาดไปนั่นแหละ เพราะความขี้เกียจมันมาก มันหนักไปหมดร่างกายทั้งร่างเนี่ยมันเหมือนภูเขาทั้งลูกยกไม่ขึ้น นอกจากยกมันขึ้นบนหมอน พอขึ้นบนหมอนแล้วปั๊บไม่ยอมลง คือกิเลสมันเป็นอย่างนั้น ถ้าทำแล้วไม่เป็น นั่งอยู่ที่ไหนก็เพลิน เพลินแก้เพลินถอดเพลินถอนเพลินต่อสู้กับสิ่งที่เป็นข้าศึกจะเอาให้รู้เอาให้เห็นเอาให้เข้าใจ อาจจะแก้ให้ได้ไม่ได้ไม่ถอยตายก็ตาย จิตมันหมายมั่นปั้นมือเข้าไปความเด็ดเดี่ยวอาถรรพ์มันเกิดขึ้นมาเอง ยิ่งได้เห็นผล ปรากฏขึ้นภายในใจโดยลำดับลำดับด้วยแล้วก็ยิ่งทำให้เพลิดเพลิน ไม่มีอะไรที่จะเพลินยิ่งกว่าธรรม ไม่มีอะไรที่จะทำให้มีความสุขยิ่งกว่าธรรม ท่านจึงเรียกว่าธรรมเป็นของประเสริฐ ประเสริฐทั้งฝ่าย ธรรมฝ่ายเหตุคือเป็นเครื่องมือสำหรับแก้ สิ่งสกปรกโสมมมันหาคุณค่าไม่ได้ทั้งหลาย ประเสริฐทั้งผลที่ปรากฏขึ้นมาจากการแก้ได้แล้วโดยลำดับลำดับ จนแก้ได้หมด โดยตลอดทั่วถึงนั่นประเสริฐสุด คนเราดีอยู่ที่ใจดีอยู่ที่ความประพฤติมารยาท แต่พ่อช่างยิ่งดีอยู่ที่จิต เวลาสิ่งสกปรกโสมมเข้าไปปกคลุมหุ้มห่อก็เหมือนไม่มีคุณค่าอะไรเลย เห็นอันนั้นว่าดีเห็นอันนี้ว่าดีก็ยิ่งหลงโลกหลงสงสารหลงไปจน ลืมเป็นลืมตาย เพราะสิ่งเหล่านี้พาให้หลง สติปัญญาพาให้รู้พอรู้แล้วก็ย้อนตัวกลับเข้ามา เห็นภัยต่อสิ่งเหล่านั้น เมื่อเห็นภัยต่อกันก็มีท่าต่อสู้กัน ถ้าเห็นสิ่งนั้นเป็นตนกับตนกับสิ่งนั้นมันเป็นอันเดียวกันหาทางแก้ไม่ได้ เมื่อเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นภัยเราก็ มีทางที่จะแก้ยากลำบากก็ทนเอา แก้ได้แก้ได้ เมื่อแก้จิตให้บริสุทธิ์แล้ว นิพพานังปรมังสุขขังไม่ต้องพูด รู้อยู่ประจักษ์ใจ อยู่ไหนก็เป็นนิพพานอยู่นั่นแหละเราจะไปหานิพพานที่ไหน ทำไมหาที่ใจบริสุทธิ์นี่ พอถึงนี้แล้วความอยากไปนิพพานมันก็หายเอง นิพพานอยู่ที่ไหนถึงจะต้องอยากเนี่ย อะไรเป็นนิพพานคำว่านิพพานก็เป็นชื่ออันหนึ่ง ความจริงของนิพพานในแท้คืออะไร ผู้นี้ก็รู้อยู่เห็นอยู่เป็นผู้ทรงอยู่แล้วทรงธรรมชาตินั้นอยู่แล้วก็จะไปถามมาพระนิพพานที่ไหน ความอยากมันก็เป็นความหิวโหยอยู่ แต่ถ้า กำลังดำเนินอยู่ความอยากนี้ก็เป็นมรรค ไม่ใช่ความอยากจะจัดเป็นกิเลส เสมอไปความอยากที่เป็นกิเลสตัณหามันก็มี เช่นกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาตัณหาแปลว่าความอยากเนี่ย ถ้าว่าอยากไปนิพพานอยากประพฤติปฏิบัติ อยากรู้อยากเห็นอรรถธรรมอย่างนี้ไม่ใช่ความอยากที่เป็นกิเลสแต่เป็นความอยากฝ่ายมรรค ความอยากนี้เกิดขึ้นเป็นเหตุให้เสาะแสวงหาในทางที่ถูกต้องดีงาม ท่านจึงเรียกว่าเป็นมรรค แต่เมื่อ เข้าถึงที่แล้วก็ไม่ทราบจะอยากไปไหนอีกเช่นเรามาถึงวัดป่าบ้านตาดนี้แล้ว แต่ก่อนก็อยากมาวัดป่าบ้านตาดเพราะยังไม่ถึงยังไม่ได้มา พอมาถึงที่นี้แล้วเราจะอยากที่ไหนอีก อยากไปวัดป่าบ้านตาดที่ไหนอีกเพราะนี้คือวัดป่าบ้านตาดอยู่แล้วเนี่ย เมื่อเข้าถึงตัวจริงแห่งคำว่านิพพานแล้วมันก็หาอยากเหมือนกันจะอยากไปไหน อยากก็ยังหลงอยู่ ยังหิวอยู่ ความอยากนั้นเป็นสิ่งรบกวนใจ สิ่งรบกวนใจนั่นแหละคือกิเลสประเภทหนึ่ง มันยังแทรกอยู่เรียกว่ายังบกพร่องมันยังไม่สมบูรณ์เมื่อเรารับทานถ้ายังไม่อิ่มเต็มที่แล้วมันก็ยังต้องมีหิวมีโหย ถ้าอิ่มเต็มที่แล้วไม่หิวไม่อยาก จิตเมื่ออิ่มตัวเต็มที่แล้วก็ไม่อยากไม่หิวอยู่ไหนอยู่ได้ทั้งนั้นเลยทีนี้ มันอย่าพูดเลยเรื่องกับเรื่องกัน ตลอดกาลว่างั้นเลย นี่ พากันปฏิบัติ แม้จะไม่ได้อย่างนั้นก็ตามขึ้นชื่อว่าคุณงามความดีแล้วเป็น สิ่งที่มีคุณค่าทั้งนั้นที่เราบำเพ็ญมา แต่บำเพ็ญด้วยการให้ทานก็ตามรักษาศีลก็ตามภาวนาก็ตาม เป็นคุณธรรมเป็นความดีทั้งหมด เป็นเครื่องประดับส่งเสริมจิตใจให้มีความสุขความเจริญไปได้โดยลำดับเช่นเดียวกันหมด ท่านที่เรียกว่าความดี มีน้อยก็ดีมีมากก็ดี มีน้อยก็สุขมีมากก็สุขมีมากเต็มที่ก็ปรมังสุขขัง เนี่ยพระท่านไปอยู่ในป่าท่านมุ่งอย่างนี้ เราไปเห็นอย่างไปเห็นวันนี้ก่อน เราเป็นขวัญตาเราแล้วนี่ ไปดูสถานที่ท่านอยู่ เงียบสงัด บำเพ็ญความเพียรทั้งกลางวันกลางคืน นั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างนั้นดูตั้งแต่เรื่องใจ ไม่มีอะไรที่จะรวดเร็ว คล่องแคล่วว่องไว ไม่เข้าร่องเข้ารอยยิ่งกว่าจิต เร็วยิ่งกว่าลิงร้อยตัวซะอีกนะ ในขณะเดียวกันก็ไม่มีอะไรที่จะเร็วยิ่งกว่าสติปัญญา จึงต้องเอาสติปัญญาเข้าไปจับลิงตัวนี้ ให้มันทันเหตุการณ์ แล้วฆ่าลิงตัวนี้มันตาย แล้วอยู่เป็นสุขสุขโขสุขโขสุขโขวิเวโกตุทัสสะ ผู้มีธรรมเป็นเครื่องเดินภายในจิตใจแล้วย่อมมีความสุขอยู่ตลอดกาลนั่นแหละ อย่างมหากบินพระมหากบินท่านอุทานไปอยู่ที่ไหนก็สุขังวตะสุขังวตะ องค์ไหนก็เหมือนกันเมื่อเขาถึงสุขังวตะแล้ว ก็อุทานอยู่ภายในจิตใจด้วยกันทั้งนั้นแหละเพราะไม่มีอะไรเหมือน ความสุขอื่นๆที่เราเคยผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเคยผ่านมามันไม่เหมือนอันนี้ มันเหมือนความสุข ที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมและความสุข ที่ เป็นจิตบริสุทธิ์ นี่เป็นความสุขแท้ การแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควร เพียงเท่านั้น